Cat Quest แมวน้อยผจญภัย วันนี้จะมาเคลียร์ quest ในโซนนี้ให้หมด <laughs> มา การปล้นสะดมทางตะวันตก รับ quest ข้าเห็นวิสเกอร์วิ่งผ่านไปพร้อมกับหีบวัตถุดิบ ช่วยข้าหน่อย อ๋อ อยู่นั่นเหรอ มันมีเหตุตุเกี่ยวกับวิสเกอร์ เธอพยายามปกป้องหีบนั่นมัน ที่ข้าเคยบอกไง เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ถ้าให้เจ้าไปดึงความสนใจเธอ แล้วข้าจะไปเอามันมาจากในเมืองล่ะ มีแผนที่ดี ไปเจอกัน กับเมือง ไปเจอกัน ใกล้กับเมืองอุ้งเท้าตะวันตก เมืองอุ้งเท้าตะวันตกอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อย่างไกล แน่ๆเลย เดินตรง หัวน้ำไม่แหละ จะได้ไม่มีศัตรู มันอย่างไกลจริงๆเลยนะเนี่ย ปุ๊บ ตอบพิชาเลย ไม่ได้เล่นมาหลายวันเดี๋ยวสนิมจะกินนึก สนิมกินไปแล้วแหละ ลืมไปแล้วแหละว่ากดอะไรบ้าง <laughs> ปุ่มใช้ยังไง ลืมไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นมาอาทิตย์หนึ่ง นี่แหละ นี่แหละ โอเค เอากัญชาแมวที่เหลือของเรา ไปด้วยสหายเหมียว มันจะอันตรายไหม ไวเวิร์น พวกนั้นหวงกัญชาแมวของมันมาก เรากังวลเรื่องนั้นเหมือนกัน อุ้งเท้าปุย วางกัญชาแมวไว้ตรงนี้ นิดหน่อย อ่ะ ตรงนี้หน่อยนะ โอเค ได้เวลาโชว์การแสดงให้วิกเกอร์ดูแล้ว ไวเวิร์นบุก อันตราย วิ่งเร็ว ซ่อนตัวเร็ว ไวเวิร์นเหรอ วิ่ง ไหน ข้าไม่เห็นสักตัวเลย ดูข้างนอกนั่นสิ มีกัญชาแมววางอยู่เต็มไปหมด เจ้ารู้ความหมาย เจ้ารู้หมายถึงอะไร ไม่วิ่ง พวกเจ้าจะไปไหนกัน มันก็แค่กัญชาแมว วิ่งวิกเกอร์ดูแลตัวเองซะ ไม่ข้าจะอยู่ที่นี่ หนีแล้ววิสเกอร์วิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง โอ้ แคทเทโรเท่านั้นก็ได้ก็ได้ อุ้งเท้าปุยฟิสเกอร์ไปแล้ว ข้าจะเร่งมือไปเจอกันที่พุ่มไม้ตรงนู้น อ้าวรีบเก็บกัญชาแมวแล้วกลับกันเถอะ ไปก่อนที่พวกไวเวอร์นั่นจะมาจริงๆ เมียวมาที่สุดเราช้าไปแล้ว โอ้โหมาเป็นฝูง โอ้กดผิดจะกิ้ง <laughs> โอ้ยลืมหมดจริงๆด้วย อุ๊บ ไม่ อุ้งเท้าปุยต้องทำสำเร็จ จะกดกิ้งไปกด <laughs> ไปกดวงกลมซะงั้น ข้ามาแล้วข้าต้องรีบขนมันไปก่อนที่พวกชาวเมืองจะกลับมา เธอจะรู้ตัวในไม่ช้าเพราะงั้นเจ้าต้องพยายามถ่วงเวลาเธอไว้นะ ได้เราจะพยายามดึงความสนใจของเธอ ถึงเวลาไปยังเมืองอุ้งเท้าตะวันตก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของวิกเกอร์ ไป อุ้งเท้าตะวันตก ยังไกล วิ่ง แต่ เอ๊ะ ทางอ่ะเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวข้ากลับมา นี่แน่ นี่แน่ โอ้ ยังไม่เปิดอีกหลายที่ อ่ะ โอ้ยเดินเหนื่อย <laughs> ยังไกล ข้ามาผิดอยู่นี่ ไม่มั้ง เมื่อกี้มันบอกให้มาเมืองอุ้งเท้าตะวันตก หรือว่าเราจะหลง ไม่นะเกนชินก็หลงเกมนี้ก็ยังหลงอีกหรือ <laughs> ตัดจบก่อน